มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าไม่ใช่เรามานะจ๊ะจะบอกว่าเบบีมาแล้วค่ะ9
ค่ะ
ปีที่รอคอยก้อย-โย่งทำสำเร็จแล้วคุณผู้ชมค่ะทั้งวงการบันเทิงร่วมแสดงความยินดีรวมถึงบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูเรื่องราวน่ารักน่ารักกันสักนิดนึงดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้นะคะน่ารักจริงๆแล้วก็หลายคนชื่นชอบคู่นี้ด้วยเราเนี่ยติดต่อไปขอสัมภาษณ์แบบวิดีโอคอลค่ะพี่โย่งเนี่ยหน้าตาสดใสแหมราศีคุณพ่อป้ายแดงจัดเชียวนะจ๊ะเจ้าตัวเนี่ยบอกให้ฟังนะคะว่าโหดีใจสุดๆเลยจ้าวินาทีที่รู้ว่าพี่ก้อยภรรยานะตั้งท้องลูกคนแรกสำเร็จถึงขั้นน้ำตาไหลน้ำตาปริ่มกันเลยก่อนกัดต่อหน้ากอดกันต่อหน้าคุณหมอเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะส่วนภาพนี้นะคะว่าที่คุณหมอค่ะคุณพ่อเนี่ยเห่อลูกขนาดไหนลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่โย่งกันหน่อยนะคะ
วันที่ประกาศผลเนี่ยก็คือ10 วันหลังจากนั้น ผมแบบใจเต้นแบบคือ โหสมัยแบบสอบเข้ามหาลัยไม่ตื่นเต้นเท่านี้อะไรเงี้ยจะเป็นลมอ่ะ
ค่ะ
พอคุณหมอยื่นผลมาให้
ผ่อนมาให้
เราก็ยังไม่รู้นะว่าเรา <laughs> ไม่รู้ว่ามันคืออันไหนมันถึงจะดี
คืออะไรเออ
หมอบอกว่านี่ครับโอเคยินดีด้วยนะครับท้องแล้วโอ้โหแบบตอนนั้นแบบ
อืม
ไม่รู้จะพูดความรู้สึกยังไงครับคือร้องไห้น้ำตาไหลออกมาเองทั้งผมแล้วก็ก้อยคือเมื่อวานที่ลงรูปไปเนี่ยพยายามไปคอมเมนต์ขอบคุณแบบมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แบบก็อยากจะบอกว่า
อืม
จะดูแล คุณก้อยให้ดีนะครับแล้วก็จะดูแล ลูกคน
อ่า คนแรก <laughs> อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้เออ
<laughs> คนแรกของเราให้ดีที่สุดเลย
เออ
เล่านิทานให้ฟังใครมีนิทานอะไรอยากให้ลูกผมฟังตอนที่กำลังท้องอยู่ก็ คอมเมนต์มาได้
ก็เล่าสู่กันฟังเนาะตลอด 9 ปีที่ผ่านมาก็ใช้วิธีทางการแพทย์นะคะครั้งนี้เนี่ยก็ใช้วิธีการแพทย์ร่วมปีเหมือนกันกว่าจะได้ลูกคนนี้มานะคะหลายคนก็รอคอยรวมถึงเราด้วยนะยินดีด้วยจริงๆ
ใช่ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ